เฮ้ฮัชชา แม่ทัพลิเกไทยพระเอกหุ่นละหงเจี๊ยบเอกพงษ์สิงห์วิจารณ์แสดงแล้วจ้า
เฮเชิญชมแม่ทัพลิเกไทยบันเทิงเรื่องใจลิเกที่ไทยได้มาตรฐานเจี๊ยบเอกพงษ์สิงห์วิจารณ์พระเอกเสียงหวานหน้าหวานมาแล้วแฟนจ๋า เฮเชิญเล่เข้ามานั่งชม ผ่อนคลายอารมณ์สนุกสุขสมรื่นรมอุราพระเอกคุณละหงเจี๊ยบเอกพงษ์เข้ามาอย่ามัวรอช้าแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆ กราบขอบพระคุณที่ท่านการุณเผื่อแผ่พี่น้องพ่อแม่นาอาปู่ย่าตายายที่รักศรัทธาเมตตาแบ่งปันน้ำใจทุกท่านมาให้แรงใจเจี๊ยบเอกพงษ์ เฮเชิญชมแม่ทัพลิเกไทยบ้านเหนือบ้านใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลทุ่งนาป่าดงมาชมลิเก พระเอกคุณละหง เจี๊ยบเอกพงษ์สิงห์วิจารณ์ลิเกมาตรฐานแม่ทัพลิเกไทย
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ ฝ่าบาท ศึกครั้งนี้ต้องมีชัยชนะ
อ้าวแน่นอน อย่าไปกลัวเขานะพี่ค่ะ
แม่ชอ
นี่
มะกอก และพอดอกมาไฟ ให้ยกกองทัพมาใหญ่ มาเยือน
โอ้ยพลังเสียงก็กินขาด
ไอ้ที่หือนี่ลืม
เราทหารทั้งหลาย อย่าได้แช่เชือน ยกทัพ ขยื่น ครั้งใหญ่
เอาเลือดมึงต้องแดง เจอกับแสงเดชมากันทั้งนอกประเทศกองทัพ
ดีมาก
เดี๋ยวพวกมึงจะซึ้ง พวกมึงถูกสับ กูจะ กำลาบทั้งหลาย
ถ้ากลัวเหม็นก็รีบอาเซนมอบอาหากไม่น้อมนอบตายแน่ อาบอกจอมกษัตริย์นะ เฮ้ยอย่าขัดกระแส ประเดี๋ยวก็ต้องแพ้ เผลอภัย
กูไม่ตื่นไม่เต้น
กลัวไหมเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นหรือ
โธ่
ขู่ไว้ก่อน
ตาย
เออ
เก่งมาจากไหน ก็ไม่กลัว เดี๋ยวจะสังหาร บันหัว ไม่ยอมทำตัว แพ้พ่าย เป็นทาสลำบาก ไม่อยากจะแบก ให้กูจะ ปลดแอก ร้างอาย
พระองค์ระวังตัวนะพะยะค่ะ เจ้าไพวัน
เอาเลยพี่เอาเลย
ดูแลพระองค์ด้วย
ระวังตัวพระเจ้าค่ะระวังมันลุมเราพระเจ้าค่ะ
ครับพ่อ สั่งทหารเตรียมพร้อม
พระเจ้าค่ะ
แน่นอนแล้วพวกเราอะ
มาฟังคำถ้อย เราจะไม่ถอยทาง
โอ้เสียงก็สู้ไม่ได้แล้ว
อะไรสิ
ถ้ามึง
จะไม่ถอยจะไม่ถอย
อยากดังร้องดี ต่อให้ชีพจะพ่ายหรือจะกลายเป็นผีกูก็จะ ไม่หนีหน้านาย
เอาสิ
ไม่เคยวกว
ระวังตัวพระองค์ท่าน
น ขุนพลไพวัน ผมนี่มีเชิงชั้นจึงไม่ช้า
แค่ร้องก็ไม่มีแรงแล้ว
ไอคนนี้มึงเอา ไอคนนี้มึงเอาเลยนะ
เราคอยช่วยชง
มันไส้ไว้เนี่ย
อยู่กับองค์ราชา เป็นกองทัพนา ไม่นาย คิดจะเฉิดฉาย จึงหมายมาชิง เดี๋ยวพวกมึงจะรู้ว่าคิงคือใคร
ทหาร
ฆ่ามันให้หมด
บุกกันเลย อย่าปล่อยไว้
ขอเลยพี่ขอเลยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราขอเองมา
เฮ้ย
ระวังตัว
ระวังตัว
ระวัง
ด้วยไพ
นะ
ตัวด้วย
วันเอ้ย เอ้ย
ระวังตัวด้วย
อย่าปล่อยมันเอาไว้
บุกเข้าไป
ฆ่ามัน
บุกเข้าไป
ฝ่าบาทระวังตัวพระเจ้าค่ะ
ระวังตัวด้วยพระองค์ท่าน
เป็นยังไงล่ะ
เอาไป
ไปเร็วๆพระองค์ท่าน
ไปหาเราไป
อย่าเข้ามาด้วย
เฮ้ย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 
แพ้อีกแล้วหรือ
เข้ามา
อย่า รอไว้หมดแล้วพี่ค่ะ
วางอาวุธ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝ่าบาท
อย่าเข้ามานะ
จะทำยังไงดีพระเจ้าค่ะ
ตัวดีกว่า
ใจเย็นพี่ค่ะ มันต้องมีหนทางเฮ้ย
ตอนนี้ได้สิ้นแล้วผืนแผ่นดินของท่าน ไม่หินทราชได้ล้อมท่านเอาไว้หมดแล้ว ท่านเป็นประมุขผู้ปกครองเมือง คิดเอาเองแล้วกัน ว่าท่านจะอยู่อย่างราชสีห์ หรือจะหนีอย่างสุนัข
ฝ่าบาท
สามหาว อย่านะเว้ย
ล้อมมันเอาไว้
ฝ่าบาทคิดดีๆนะพระเจ้าค่ะ อย่าไปฟังคำมันพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ฝ่าบาท
อย่านะ
อย่าเข้ามาด้วย
ยังไงก็ไม่รอดหรอก
นี่ มันใช้ ชิวหา เป็นอาวุธ กูนี่ก็สุดนะ
ฝ่าบาทอย่าไปฟังคำมันพระเจ้าค่ะ
ล้อมมันเอาไว้
เชื่อกระหม่อมฉัน
อย่านะ
เอาชีวิตให้รอดพระเจ้าค่ะ
อย่านะเว้ย
อย่าเข้ามาด้วย
มันใช้ชิวหา เป็นอาวุธ เฮ้ยกูก็สุด ร้าวประสาท
อย่าขยับอย่าขยับ
วางวุธไง
มันเอ่ยปาก บริพาท
ไม่ยอมง่ายๆหรอกเว้ย
ใจแทบขาด ชะไหน
ระวังตัวด้วย
อย่านะพระยงท่านอย่าไปฟังมันพระยะค่ะ
จะขอสาบาน อธิษฐานไว้ว่า เฮ้ยไม่ว่าชาติหน้า ชาตินี้ ถึงแม้กูพับ
อย่านะเว้ย
ดับเป็นผี ถึงแม้กูจะพับ ลงดับเป็นผี กูจะตาม ราวีมึงให้ได้
ฝ่าบาทอย่าพูดอย่างนี้พระเจ้าค่ะ
กูอยู่ยังไง ให้มึงอยู่อย่างนั้น กูจะขออธิษฐานเอาไว้ มึงต้องจำคำอธิษฐานกูไว้ให้ดี
พระองค์ท่าน
มหินทราช กูอยู่ยังไง มึงอยู่อย่างนั้น เฮ้ย กูตายยังไง มึงต้องตายอย่างนั้น
ท่าน
วางไว้เลยดิ รอมันเอาไว้
แล้วมึงจงจ
เฮ้ยอย่านะ
อย่าเข้ามา
ำ
อย่านะมึงอย่านะ
ด้วย
ให้มัน จงจำให้มัน จำไว้ ถ้าอยู่อย่างมา พาให้กูมอง
ฝ่าบาทจะทำอะไรไหมเจ้าค่ะ
ไอ้ราชสีห์ นี่มันต้อง ยอมตาย
พระองค์ท่าน
ฝ่าบาท
พระองค์ท่าน
ฝ่าบาท
พระองค์ท่าน
มหินทราช มึงจำภาพนี้ไว้ให้ดี
พระองค์
ฝ่าบาท ฝ่าบาท หาทุกคนจับตัวพวกมันให้หมดฆ่ามัน ตามไปฆ่ามันไปตามไปอย่าปล่อยพวกมันเหลือไว้สักคนเดียวตามไป
อย่าด้วย
ฝ่าบาท ตามไปเร็ว
เจ้าสอยเอ๋ย สอยละยา เป็นห่วงเชษฐา เหลือที่ ไปสร้างความหวัง ให้แสนวี ข่าวข่าวไม่มี รับเมา ได้แต่ชะเง้อ มองชะแง ก็ยัง ไม่แล เห็น เงา
องค์หญิง
เร็วแสนเด็ดเร็ว
องค์หญิง
ขอเดชะ
แสนเดช แสนคำเมือง
อาจจะเป็นสำคัญ ศึกครั้งนี้ เราแพ้ทัพพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าพี่ แสนลาหูของเราอยู่ที่ไหน
องค์แสนลาหูก็ สิ้นพระชนในกลางสนามรบพะยะค่ะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ ไม่จริง
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ไอ้ผู้เทพนคร ฉันจะตามล่า ตามล้างตามผ่านมันไม่มีวันสิ้นสุด
ขอเดชะ ก่อนที่จะล้างแค้นก้าวหม่อมฉันคิดว่าองค์หญิงรีบหนีก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
จริงพะยะค่ะขณะนี้แสนหวีเรากำลังจะย่อยยับแล้วพะยะค่ะ
เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
องค์หญิง
หมายความว่ายังไงองค์หญิง
แสนเดช แสนคำเมือง พาไพร่พลที่เหลือของแสนหวี หลบหนีไป
แล้วองค์หญิงแล้วพะยะค่ะ
เราจะอยู่รับหน้าทางนี้เอง
องค์หญิง
ไม่ต้องห่วงเรา
ไม่ได้หรอกพะยะค่ะศึกกระชั้นชิดมากแล้วพะยะ
เราบอกให้หนีไป
องค์หญิงพะยะค่ะ
หนีไปสิหนีไป
ไปกันเลยพะยะค่ะไปเร็วไปก่อนเร็ว
ไปทหารล้อมเมืองไว้ ล้อมไว้
พระองค์ท่านพะยะค่ะ เอาไงต่อดีพะยะค่ะ
กูอยากจะรู้ ว่ามันผู้ใดหนีไปได้ มึงจงเล่นเข้าไปดูตำหนักนี่สิว่ามีผู้ใดอยู่บ้าง
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ขอโทษครับ อยู่คนเดียวเหรอ
ก็เห็นกี่คนล่ะ
อยู่นานหรือยัง
นานแล้ว
กี่เดือนละ
หลายเดือน
กี่วันละ
หลายวัน
กี่ชั่วโมงละ
ถามพ่อมึงดูสิ
โหซัดด้วย ขอเดชะพระองค์ท่าน
มีใครอยู่บ้างวะ
ข้างในไม่มีศัตรูมีแต่สตรีพะยะค่ะ
สตรีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพะยะค่ะ
ก็ดีแล้ว อย่างนั้นมึงจงไปบอกมันว่ากูมา
โอ้ได้เลยพระองค์ท่าน แม่นางตอนนี้กูมา
ก็เรื่องของมึงสิ
พระองค์ท่าน
อะไร
เขาบอกว่าก็เรื่องของมึงสิ
มึงนี่ใช้ไม่ได้เรื่อง
เอ้า
มึงเข้าไปบอกมันใหม่ว่ากู มา
อย่างนี้เลย
เออ
ได้เลยพระองค์ สงสัยจะดุหน้าดู ตอนนี้กู มา
ก็เรื่องของมึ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 งสิไอ้ควาย
มีคำนี้ด้วยเหรอวะ พระองค์ท่าน
มันว่าอย่างไร
ตอนนี้ แม่นางบอกว่า กู ไม่ได้มา
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
เอ้า
กูอยากจะรู้จริงว่าไอ้นาผู้นั้นมันเป็นใครกันวะ
พระองค์ท่านตัดหัวเลยไม่ยังค่ะ พระองค์ตัดเลยไม่ยังค่ะ ทำไมเขาไม่ตัดหัว
พระเงื้อดาบค้าง หวังจะฆ่า แต่พอเห็นหน้า งามนัก ดวงใจตะเลิด ว่าเกิดความรัก แจ่มแจ้งประจักษ์เถิดจ้า จะใช้อำนาจ พี่คาดน้อง แต่ก็เหมือน โดนต้อง มนตา
พระองค์ท่านไม่ยังค่ะ
เอายังไงดี
พ่อจะเอายังไงดีอะพ่อ
ปล่อยไว้ไม่ได้ซะแล้ว
ตอนนี้
เอ็งรีบกลับไปวัง ไปบอกองค์หญิงนาตยา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้พระองค์ตัดสินความเอาเองไปรีบไป
ครับพ่อ
ต้องนั่งประวิง ยิงนาตยา รอการกลับมา ไม่มัน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
กระวนกระวาย ใจไว้วัน เป็นห่วงผัวนั้น ไม่นาย องค์ราชธิดา ลองดาวหรือไทยของเรา ลุ่มร้อนเสด็จพ่อไปทับ เรากลับสะท้อน เกิดลางสังหรณ์ไม่หาย
นึกถึงบิดอน เร็วร้อนพระไทย คิดแล้ว ไม่ไหว ภาวะ
คงจะไม่มีอะไรเลยคะ
เจ้าสัก 9 เดือน
แม่ก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกนะ
พระธิดา ต้องนั่งอุรังหวั่นไหว ขอให้บิดา มีชัยชนะ ขอให้ คุณพระ คุ้มภัย
ก็ต้องเป็นเช่นนั้นแหละเพคะเสด็จพี่
แต่ต้องพระไทยไปเลยเพคะ
รอด้วยสิเสด็จ
เชื่อมั่นในฝีมือของเสด็จพ่อของลูกอยู่นะลูกนะ
พ่อน่ะเป็นคนเก่งยังไงก็ต้องชนะ
ถวายบังคมค่ะ
ถวายบังคมไม่ยังค่ะ
ทั้งสามพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ ทรงได้โปรดเถิด
เป็นยังไงบ้าง
บัดเดี๋ยวนี้ ข้าพฉันทั้งสามคนมีเรื่องจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
ทำไมเรื่องอะไรกันหรือ
สีหน้าไม่ดีเลย
อึกอักกันขนาดนั้น
พระองค์ท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรก่อนพระเจ้าค่ะ
ทำไม
มี
อ้าว
ล่ะ
ข่าวดีและข่าวร้าย
มีข่าวดีและข่าวร้าย มีหลายเรื่องด้วย
เราก็ต้องอยากฟังข่าวดีก่อนนะสิ
ข่าวดีตอนนี้ชนะศึกสงครามมาแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงๆเหรอ
ไม่ใช่ชนะ
เพคะบอกแล้วว่าเสด็จพ่อน่ะฝีมือ
แม่ดีใจเหลือเกิน
ข่าวร้ายไม่อยากจะบอกเลย
ยอดเยี่ยม แล้วข่าวร้ายล่ะ
ข่าวบอกไปสิ
ทำไมต้องเกี่ยงกันด้วย
บอกไปสิทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะข่าวร้ายบัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านวิทราชนำเมียนางเฉลย มาเคียงคู่พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
จริงเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะ
ทำไมเสด็จพ่อถึงทำเช่นนั้น
แม่ พระใจเย็นๆนะเพคะ
อย่างนี้ได้ยังไง เป็นเพชร
พระใจเย็นๆนะเพคะ
ต่างสี มณีต่างแสงคิดจะมาแทรกแซงความสุข สร้างความปวดร้าวให้เราเป็นลูกมาสิ้นความสุข ปราศัย
ไม่เป็นไรนะเพคะ
ไม่เจรจา
ทำพระทัยดีๆไว้
ของ
มันต้องมีหนทางแก้ไข
ข้าประจานปล่อยไว้ ก็เป็นมัน หัวใจ อย่าอยู่เลย ตายซะเถอะ
ตายแล้ว
ดาวหยุดก่อน
แม่
เจ้ากำลังจะทำอะไร เสด็จแม่ไปคะ เสด็จแม่ก็ทรงได้ยินอยู่ ว่าเสด็จพ่อนะพาผู้หญิงมาใหม่ นั่นหมายความว่า เขาจะมาแทรกแซงตำแหน่งของเสด็จแม่ และหม่อมฉันเป็นลูกจะให้หม่อมฉันอยู่เฉยๆได้ยังไงล่ะเพคะ
ละอองดาว
หม่อมฉันทนไม่ได้หม่อมฉันยอมไม่ได้ ผมจะไปฆ่ามัน
ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ เจ้าต้องตั้งสติ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องระหว่างแม่กับเสด็จพ่อ
เสด็จแม่แต่ว่า
เพราะฉะนั้นแล้ว แม่จะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ เพื่อทูลถามเรื่องนี้เอง เจ้าทั้งสองคนเป็นลูก ก็ต้องอยู่ส่วนลูก
เสด็จแม่
กลับตำหนักเถอะนะลูกนะ
แต่หม่อมฉันเป็นห่วงเสด็จแม่นะเพคะ
เชื่อแม่เถอะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงแม่
กลับไปพักกับพี่ก่อน
เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมานะลูก
ระวังตัวด้วยนะเพคะเสด็จแม่
ตำหนักกันเถอะเดี๋ยวแม่จัดการเอง
เป็นอย่างไรบ้างสร้อยระยะ เจ้ามีความสุขดีหรือไม่
หม่อมฉันมีความสุขดีทุกอย่างเพคะขอเพียงให้เจ้าพี่อยู่ใกล้ๆหม่อมฉันเท่านั้นก็พอ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะเจ้าพี่ให้สัญญากับหม่อมฉันนะเพคะว่าเจ้าพี่จะไม่ทิ้งหม่อมฉันไปไหน
พี่ให้สัญญาแน่นอนว่าพี่จะไม่ทิ้งไม่กว้างสร้อยระยะเด็ดขาด
แน่ใจนะเพคะ
พี่ให้สัญญา
เกรงว่าต่อไปภายภาคหน้า เจ้าพี่พบหญิงอื่นจะทิ้งให้สร้อยระยะเนี่ย
หม่อมฉันขอถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพี่
นาตยา
แม่ช่างงามหน้าจริงนะเจ้า ชาชา แม่สาวแสนสวย
แน่นอน
มานั่งคม อารมณ์อรวย ดูช่างไม่คุยไม่เขิน ไม่หิลทลาด ราชา ก็เปรียบเหมือนขาเล่นไพ่ พี่จะไปเล่น ที่ไหน ก็บอกกันให้ เนิ่นเนิ่น แม่ค้าใหม่ คงไกลพวง เลยมานั่งจวง กันเพลิน
นาตยา
ปากดีแล้วนะเสด็จพี่ ทำไมถึงทำแบบนี้เพคะ